สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda Accord ท้ายก้อนเดียว คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เครื่องหัวฉีด เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ดี ความร้อนปกติ แอร์เย็น ช่วงล่างโอเค รถทำเครื่องเสียงมา มีดอก สิบ นิ้วแม่เหล็กหนา สองชั้น Power Amp สองตัวแยกขับซับเบสกับขับเสียงกลาง ทำมา สี่หมื่น ครับ เจ้าของลงไว้ไว้อย่างนั้น เบาะนั่งของคนหลังหุ้มมาใหม่ เบาะหน้าใส่เป็นบลายหลังคาร์บอนมาไม่นาน ทำท่อมาดังนุ่ม ภาษีไม่ขาด ปี หกหก ครับ เล่มเอกสารครบ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว